จ๊อดแฟร์แดนเนรมิต
ของกินตึม
สายกินห้ามพลาดกับ location ของกินแบบนี้นะคะ จ๊อดแฟร์แดนเนรมิตหลังจากที่เขาเปิดมาพักใหญ่เนี่ยเราก็ต้องมาโดนแล้ว ต้องมาลองร้านที่เขาว่าดังดีแล้วก็เด่นในตลาดนี้นะคะ
ร้านแรกเลยนะคะ Monstea ร้านน้ำผลไม้ครีมชีสแห่งเดียวแล้วก็แห่งแรกในจ๊อดแฟร์พร้อมกับกิมมิคที่ยกบีบ รสชาติเหมือนกินสวนผลไม้เลย หวานน้อย แล้วก็มีเนื้อมะม่วงจริง ๆ แบบให้เคี้ยวอ่ะ
ร้านต่อมานะคะ ร้าน I fry muek ร้านนี้บอกเลยว่าเป็นหมึกแท้ๆแบบ100%เลยนะ ในรูปแบบแบบเฟรนช์ฟรายไม่ต้องตกใจนะดูนี่เราสั่งเป็นซอส signature นะคะ แล้วก็ซอส sour cream มันเป็นกรอบแบบว่ากรอบนุ่มๆ
sour cream
hot มาก hot มากแต่บอกเลยว่าวันนี้เนี่ยพอมีหมึกมาเพิ่มอีกหนึ่ง feel เหมือนเจอเนื้อคู่เลย
และร้านสุดท้ายหมีข้าวโพด ข้าวโพดคลุกเนยราดมอสซาเรลล่าชีสยืดๆ ให้ชีสมาแบบไม่หวงของเลย ดูดูดู
เธอเขาไปต่อไม่ได้แล้วทำไงดีอ่ะ
หยุดก่อน
ยังมีร้านอีกเยอะเลยนะ จะเป็นยังไงมาดูกันกับจ๊อดแฟร์แดนเนรมิต
แล้วกลับมาอีกแล้วกับบรรยากาศแล้วก็สถานที่ที่คุ้นเคย
ใช่
เธอรู้ไหมคืออะไร
ของกินหรือเปล่า
ทำไมอุบอิบอ่ะ
เพราะว่าอันเนี้ยแต่ครั้งที่แล้วเราไปฟาร์ม
ครั้งที่แล้วพาไปเที่ยวมาแต่ครั้งเนี้ยมาแบบของถนัดเลย นั่นก็คือ
ใช่ ตะลุยกินตลาดกลางคืน ที่จ๊อดแฟร์แดนเนรมิตค่ะ
ใช่ เพราะว่าตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่จ๊อดแฟร์แดนเนรมิตที่ตอนนี้คือแบบว่าเราเคยไปที่พระรามเก้ามาแล้วใช่ป่ะแต่ว่าที่เนี่ยเขาทำแบบยิ่งใหญ่อลังการกว่าเดิมทุกคนอยากให้เห็นปราสาทฝั่งนู้นคือแบบอลังการมาก ตอนนี้มันยังไม่เหมาะกับการถ่ายรูปรอให้ฝนหยุดตกมากกว่านี้ก่อนอะหน้าฝน
ใช่ แต่ตอนนี้มีเราใส่อย่างเงี้ยอยู่คนเดียว
ทำไมเราต้องใส่ชุดนี้
มันหยุดกันแล้วไง มันหยุดกันแล้ว
ไปมี challenge ให้อีกแล้ว นี่สามร้านนี้
นี่ เราได้คำใบ้อีกแล้ว
กติกาก็คือทีมงานจะนำทาโร่อบกรอบรสหมึกย่าง Hot and Spicy ไปแอบเบนกับเมนูของ 3 ร้านในจ๊อดแฟร์แดนเนรมิต ทั้งพลอยและแนทจะต้องหาให้เจอว่าเป็นร้านไหนบ้าง แต่จะยากไปก็เลยมีคำใบ้จากทาโร่อบกรอบมาให้ตามนี้
ร้านที่หนึ่งคำใบ้แรกรสปลาหมึกคู่แท้กรอบแบบเต็มคำร้านที่สองแอปเปิลมะละกอกล้วยส้มผลไม้ไง
ที่สอง กล้วยส้ม ร้านขายผลไม้เหรอ
เฮ้ย
ไอติม
มีแววร้านที่สามก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไปเจอไร่ข้าวโพดแหมอย่างนี้ไม่เฉลยเลยล่ะก็ข้าวโพดไง
ข้าวโพดดิ
ฉลาดปะ
ฉลาด อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เดี๋ยวหาร้านไม่เจอ ไปเดี๋ยวเราไปหาร้านกัน
ไป
One hour later.
ไหนดูอีกรอบ
มาภารกิจแรกของเรารสปลาหมึกคู่แท้กรอบเต็มคำเราสามารถถามพี่เขาได้ไหมเขาคือคนที่ดูแลที่จ๊อดแฟร์นะคะทุกคน
ชื่อพี่เต้
พี่เต้พี่รู้ไหมว่ารสปลาหมึกคู่แท้กรอบเต็มคำคืออะไร
นี่เปล่าคล้ายๆพวกปลาหมึกย่างหรือเปล่า
เฮ้ย
ปลาหมึกย่าง
ปลาหมึกย่างใช่ไหมหนูหิวพอดีเลยไปหาปลาหมึกย่างกัน
เริ่มจากซอยที่แบบสุดๆกันเลย
แถวนี้เป็นร้านน้ำใช่ไหมน้ำผลไม้ใช่ไหมใช่ไหม
ไม่เห็นมีมะละกอเลย
สมมติร้านที่ถูกต้องจะรู้ว่าถ้าพูดทาโร่อบกรอบ
เฮ้ย อันนี้ป่ะทาโร่อบกรอบรสหมึกย่าง hot and spicy นี่พี่เขางง อ้าว คืออะไร ใช่ไหมคะ ตอบแค่ว่าใช่ไหมคะ
ใช่ไว้ก่อน
ใช่ไว้ก่อน
ใช่ร้านนี้แหละ
เฟรนช์ฟรายเนื้อหมึก
I fry หมึก
จากคำใบ้นะคะ มันพลาดจากร้านนี้ไม่ได้จริงๆ I fry หมึก โอ้โห ดูดิ นี่ปลาหมึกแล่มาแบบเป็นเส้นบางๆ แบบเฟรนช์ฟรายเลยนะ แล้วเอาไปทอดมากรอบๆ ตรงกับคำใบ้ของทีมงานทั้งหมดเลยทุกคน ปลาหมึกคู่แท้กรอบแบบเต็มคำ ขอลองถามเจ้าของร้านสักหน่อยว่าใช่หรือเปล่า
คือเป็นเฟรนช์ฟรายที่ทำด้วย
เนื้อหมึกล้วนๆค่ะ
เนื้อหมึกล้วนๆ
มีให้ชิมค่ะ
โอ้มีด้วย มาแบบ mini mini นี่อ่ะ นี่
ข้างในเป็นปลาหมึกจริง
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ปลาหมึกแปรรูป
เนื้อปลาหมึกจริงๆอ่ะ
ค่ะแล้วก็ทางร้านจะมีซอส signature ค่ะเป็นซอสสูตรพิเศษของทางร้านนะคะ
ตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้
ลองชิมดูค่ะ มันจะออกหวานหวานเผ็ดเผ็ด
หุยเผ็ด
เนี่ยแค่นี้ทำอะไรพลอยไม่ได้อยู่แล้ว เราก็เลยสั่งไว้เลยแบบจุกๆนะคะ แบบใหญ่ ๆ มาเลยหมึกแรกคือหมึกฟรายของที่ร้านนะคะ ดูเคี้ยวหนึบกรอบมีปลาหมึกอยู่เต็มๆคำเลย ที่นี่ทำมาจากหมึก 100%เลยนะ มีทั้งแบบเนื้อหมึกแล้วก็หนวดหมึกมาด้วย
อันนี้เราสั่งเป็นซอส signature นะคะ แล้วก็ซอส sour cream อุ้ยได้หนวดโอ้
เธอเลือกถูกอันไง แต่อันเนี้ยเราเลือกได้นะว่าจะราดซอสหรือว่า อันเนี้ยเราเลือกได้นะว่าจะราดซอสหรือว่าจะแยกเป็น dip กรึบกรับกรึบกรับยังไงดี
ยิงทางตรง
เนื้อปลาหมึกเขาดีอ่ะแบบสดอ่ะ
มันเป็นกรอบแบบว่ากรอบนุ่มๆ มีความแบบ
เอามา
อุ้ย
ปกติหนวดหมึกจะขายเฉพาะวันพุธนะคะ
อุ้ย
แน่นๆเลยจุก
ระวังร้อนนะร้อนมาก ไม่ทันแล้วเหรอ
ไม่ทันแล้วเหรอ
hot มาก hot มาก
เฮ้ย
แบบนี้มันต้อง
คุ้นมากมา
ทาโร่อบกรอบรสหมึกย่าง hot and spicy เฮ้ยเธอเขาว่าถ้ากินคู่กันนะ นี่
เคี้ยวเข้าไปคือกรอบ เป็นเนื้อจากปลาทะเลแท้ๆเลยนะ มาพร้อมกลิ่นปลาหมึกอร่อยแบบเผ็ดเข้มข้น คู่แท้ของน้องฟรายหมึกแน่นอน มากกว่าความอร่อยคู่กันนะคะ ยังมีโปรตีนแล้วก็โอเมก้า 3 6 9 บอกเลยว่ามีประโยชน์กินคู่กับไอฟรายหมึก เหมือนยกมหาสมุทรมาพร้อมกับความเผ็ดนัวนิดๆเอาไว้ในปากเลยอะ
วิดีอ่ะมันเพิ่ม texture ความกรุบกรอบ
ใช่ไหม แล้วหอมกลิ่นปลาหมึกย่างคือคู่กันลงตัวเลย แต่ชอบอะไรรู้ป่ะเผ็ดร้อน
ทุกคนสามารถแบบว่ามาซื้ออันเนี้ย แล้วก็เลือกน้ำจิ้มเป็นแยกแบบ dip แล้วก็อันเนี้ยมากินคู่ได้ เราได้กินสามรส
จริง
น่ากินจังเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนูเทลล่าหนึ่งค่ะ
เฮ้ย
เธออะเอาเธอเดาเหรอ
<laughs> เปล่าไม่เป็นไรเขากินอันดั้งเดิม ถั่วแดงป่ะปลาตัวนี้ชื่ออะไรคะ ทีมหนูบอกมาพี่ต้องเล่นแล้วแหละ
ชื่ออะไรนะคะ
น้องอะไรคะ น้องงูน้องนู
น้องงู หนูน้องช็อกน้องถั่ว
น้องเขียว น้องไทยน้องเผือก
เอ้ย เฮ้ยเฮ้ย
รู้ได้ยังไง
รู้เหมือนเคยมา
อุ้ยแต่จริงๆมีไส้เยอะมากเลยนะ3 6 7 8 9 10 11 12 อย่าง
อืม นี่ได้แล้ว
นี่อุ้ยไส้แน่นมาก เธอดูของเขาตัวอ้วนๆ ไส้ถั่วแดง เดี๋ยวไอ้นี่ให้ดูก่อน
อุ้ย
อุ้ยไส้ทะลัก
อันนี้ของเขาเป็นนูเทลล่า
อุ้ยน่ากิน
อุ้ย
หวานน้อย
หวานน้อยเหรอ
อืม
อืม
ดีไหม
ของเขาหวานเพราะว่ามันเป็นนูเทลล่าอะ
ตัวแป้งก็นุ่มกรอบนอกนุ่มใน เฮ้ย ลูกชิ้น ลูกชิ้นของชอบเลย
ใหญ่มากอุ๊ย
น่าชอบ
สายลูกชิ้นเธอชิมก่อนเลย
<laughs> นี่ ลูกเบลเลอร์
โอ้โห
เต็มปากเต็มคำแล้วน้ำจิ้มคือแบบแซ่บมาก มันไม่เหมือนลูกชิ้นทั่วไปที่เรากินอ่ะ อันนี้มันมีความนุ่มกว่า บอกเลยใครมาที่นี่ต้องแวะ
น้ำจิ้มผสมกันคือเลิศมากเป็น น้ำจิ้มผสมกันคือเลิศมากอุ๊ย เหลือสี่เหลือสี่ขอบคุณค่ะ เอาอาวุธไปหนึ่งอัน
ชาไทย
ชาไทยกับนมนิวซีแลนด์นะคะ
โอ้
น่ากิน
ฉ่ำๆ
อันนี้เราเลือกเป็นแบบรสชาติผ่าครึ่งได้เลยนะไม่ต้องแบบว่ารสเดียวกันทั้งแผ่น
หอมนมอ่ะ
ดี
ไม่หอมนมมาก
อืม มันไม่เหมือนนมข้นหวานมันเป็นเหมือนครีมนมที่มีกลิ่นนมแบบพุ่งหอมมาก
แล้วมันไม่ได้เหนียวนะ มันเป็นแบบว่าใสๆอ่ะ
อืม เลิศมาเอาให้หมดเลยดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ย ได้อยู่นะ แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม
ก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไปเจอไร่ข้าวโพดตะกี้เราเห็นร้านผลไม้
ไม่ไงคนเยอะ อุ้ยคนเยอะ ลูกพีชอุ้ยน่ากิน ต้องต่อแถวต้องต่อแถวก่อน
ต่อแถวก่อนต่อแถว
ใช่ร้านนี้ไหม
ลองดู
เดี๋ยวลองถามแอปเปิลมะละกอกล้วยส้มสวัสดีค่
เปิ้ลมะละกอกล้วยส้มสวัสดีค่
ทานอะไรดี
ะ
ะ
ครับ
ขอถามก่อนได้ไหมคะแอปเปิลมะละกอกล้วยส้ม
ทาโร่อบกรอบ
อุ้ยใช่เลย
โอเค
มา นี่เป็นไงร้านที่สองของเราสำเร็จแล้ว จริงๆนะชินแล้วนะเพราะว่าเก่งซะอย่างมาเดี๋ยวอธิบายต่อเลยร้านเนี้ยเป็นน้ำผลไม้นะเอาจริงๆก็คือเนื้อเนียนมากของพลอยเนี่ยจะเป็น Lovely Peach นะส่วนของแนทจะเป็นรสมะม่วงที่เป็นตัวออกใหม่แต่มากกว่านั้นนะพอชิมเข้าไปกระดกไปเรื่อยๆเนี่ยก็เริ่มอยากรู้แล้วว่าผลไม้ที่เขาเอามาทำเนี่ยเอามาจากไหนอร่อยขนาดเนี้ยได้มาจากที่ไหนเนี่ย
ผลไม้ครับเราเลือกใช้ผลไม้สดทุกตัวเลยนะครับแล้วก็จะมีเป็นเนื้อผลไม้เนี่ยใส่ให้ด้านใน
มาคะ
ตัวครีมชีสนะครับของเราเนี่ยจะมีค่อนข้างมีความโดดเด่นตรงที่ว่าเราเลือกทำเองเลย เป็นสูตรของทางร้านเลยตัวชีสเนี่ยเป็นชีสนำเข้าความอร่อยลงตัวมันจะไม่เหมือนใครเลย
โอ้โฮเรียกได้ว่าพิถีพิถันทุกขั้นตอนตั้งแต่วัตถุดิบเลย เหมือนกับอะไรอะเหรอ นี่ไงทาโร่อบกรอบรสหมึกย่าง Hot and Spicy เขาพิถีพิถันตั้งแต่การเลือกปลาทะเลแท้ๆที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแล้วเมื่อกี้นะเราถามว่าผลไม้เขามาจากไหนใช่ไหมเขาก็ตอบได้เลยและทาโร่อบกรอบรสหมึกย่าง Hot and Spicy ซองเนี้ยมาจากไหนเราก็รู้ได้เลยเหมือนกัน เพราะว่าทาโร่อบกรอบรสหมึกย่าง Hot and Spicy เขาเปิดหมดเปลือก แค่สแกน QR code ก็รู้เลย เริ่มจากหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลยจ้า เปิดกล้อง สแกนเข้าไปจะเจอหน้าเว็บของทาโร่อบกรอบรสหมึกย่าง Hot and Spicy กรอกวันเดือนปีที่ผลิตหรือว่า MFG Date พอกรอกเข้าไปนะจะเจอกับแหล่งที่มาแล้วก็จะรู้เลยนะว่าประโยชน์จากปลาแท้ๆเนี่ยเป็นยังไงบอกแคลอรี่ชัดเจนเลยแล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยดูดิรู้หมดเลยว่าทาโร่อบกรอบรสหมึกย่าง Hot and Spicy ซองเนี้ยมีที่มายังไงปลาทะเลแท้ๆที่เราทานไปทุกคำเนี่ยมาจากน่านน้ำไหน
มันมีเนื้อมะม่วงด้วยใช่ไหม เขาได้กลิ่นมะม่วงออกมาเลย
หวานน้อย แล้วก็มีเนื้อมะม่วงจริงๆแบบให้เคี้ยวอ่ะ
อืม
ส่วนครีมเขาว่าละมุนมาก นุ่มๆฟูๆ
จริงปะ
เฮ้ยเธออย่าเพิ่งกินเหมือนเขา
ทำไมอ่ะ
ตะเกียพี่เขาบอกว่าครีมชีสของร้านเนี้ยกินกับอะไรก็อร่อย อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เอางี้เลยเหรอ
มาเธอแกะอันนี้แล้วเดี๋ยวเขาถือให้
เขาเหรอ โอเค เฮ้ย
อุ้ย
เป็นไงครีมชีส
เลิศ
ทาโร่อบกรอบรสหมึกย่าง hot and spicy กินกับครีมชีสแล้วอร่อย อืม เฮ้ยเห็ด
ใหญ่
เห็ด
อุ้ย
ชอบกินเห็ด เห็ดอะไรอ่ะ
เห็ดเล่นไฟ
มันเล่นยังไงอ่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อร้านว่าเห็ดเล่นไฟเหรอคะ
ใช่ครับ
เล่นยังไงอะคะ เขาขำพี่เขาขำไปต่อไม่ถูกเลย
สายจะเลือกได้หนึ่งราคานะครับ
อ๋อ
อุ้ยอุ้ยนั่นไง
เป็นแบบชิ้นๆหั่นแล้ว อ๋อมีหม่าล่าพริกญี่ปุ่น แล้วก็เกลือพริกไทย
ลองไหม
ลองขอชิ้นที่ใหญ่ที่สุด
ได้ครับ
มาได้มาแล้วเห็ดโรยผงมาล่า
ไซส์ S ย่างไฟ
ลอง เฮ้ย อะไรเนี่ย <laughs> มาลอง
แต่เกียตอนย่างเหมือนเขาทาซอสด้วยนะ
ฉ่ำฮอตมากเฮ้ยใครชอบกินเห็ดต้องโดนร้านนี้
สัมผัสเห็ดแหละพอเป็นออรินจิอะมันจะแบบหนึบ
มีความหนึบความนุ่มอ่ะแล้วข้างในเป็นแบบฉ่ำ
ๆฉ่ำมาก แล้วก็หอมมาก
ๆจริงๆเขามีให้เลือกแบบโรยหลายอย่างนะ แต่ว่าเราเลือกหม่าล่ามาที่เป็นแบบทีเด็ดสุดไปเดี๋ยวเราหาร้านอื่นกินต่อเพราะว่าแค่เห็ดมันยังไม่อิ่ม
ไปต่อ
ถ้าเห็ดมันยังไม่อิ่ม
เอาเดินไหนดีอ่ะ
โอ้
20 บาทหมดเลย
อุ้ยเป่าฮื้อนี่อะไรกุ้งเต้นเหรอ เต้นยังไงคะ
ลองทานได้นะ
พี่เขาจัดกุ้งเต้นให้แล้ว กุ้งเต้น
กุ้งเต้นดอง เขาราดน้ำจิ้มมาให้เรียบร้อยแล้วแบบพร้อมกินอ่ะ
เฮ้ยทำไมเงียบ
เขาไม่เคยกินกุ้งเต้น
เขาก็ไม่เคยกินกุ้งเต้นมาก่อน
แล้ว อันเนี้ยมันจะมีความเนื้อน้อยนิดนึง แต่จะมีความกรุบกรุบแบบนิดๆของเปลือก แต่น้ำจิ้มเขาแซ่บนะ เปรี้ยวเผ็ด แล้วก็น้ำนองหวานนิดนึง
ซีฟู้ดแซ่บมาก มันจะได้ texture ของความเป็นแบบกรุบๆหน่อยๆ ร้านนี้แซ่บเลย
แซ่บแซ่บ
มาลองได้นะคะ ทะเลดองต้องร้านนี้ด้วย ทะเลดองร้านนี้ 20 บาท สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยไอติมนะ
น่ารักมากเลย
ไม่กล้ากินเลยอ่ะ
อุ้ยเสียงเสียงน่ารักมากเลย
ขอเปิดดูนิดนึงอุ้ยน่ารักอ่ะ
เฮ้ยแล้ว
รายละเอียดดีมาก
ตาก็คือกินได้ใช่ไหมคะ
เห็นเป็นขนขนแมวเลยอะเย็นอ่ะสดชื่นเลย
ของเธอเป็นสตรอเบอรี่แบบไหน
สตรอเบอรี่เชอร์เบต
อันนี้เป็นรสโอวัลตินภูเขาไฟ ก็เป็นโอวัลตินที่แบบเข้มข้นจัดๆอ่ะ เข้มข้น
อร่อย
ไหนต่อไป
น่ารัก
ไม่ไหนต่อ
ไป
มาร้านนี้เขาบอกว่าเป็นร้านดังอีกร้านหนึ่งชื่อร้านว่าน้อนเหมียวเมียวเมียวไข่มันม่วงโอกินาวาสวัสดีค่ะ
เมียวเมียว สวัสดีค่ะ ทำไมถึงเป็นโอกินาวาคะ
มันจากโอกินาวา
อ๋อก็คือมันจากญี่ปุ่น
มันม่วงจากโอกินาวา
เขามีราดชีสด้วยเหรองั้นเราก็ต้องสั่งแบบราดชีสแล้ว
ใช่ เดี๋ยวเราเอาเป็นแบบราดชีสค่ะ
นี่ก็คือแบบนี้เลย
ใช่แบบนั้นเลยแบบนั้น
โอ้ชีสหายหมดเลย <laughs>
โอเค
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยตามทีหลัง หวานอ่ะ
มันญี่ปุ่นจากโอกินาวาตะกี้ไม่ถามมาเขาบอกว่าข้างในอ่ะคือมันแบบเน้นๆ
มันจริง
กรอบนอกนุ่มใน
ตามด้วยชีส เนื้อตามด้วยนี่ เต็มปากเต็มปาก
เธอทำได้เธอเคยกินลูกชิ้นกี่ลูก
เดี๋ยวอ้าปากนะเดี๋ยวอ้าปากไปนะ
กินกับชีสแล้วอร่อย มันจะมีความเค็มๆหวานๆกรอบนอกนุ่มในนี่มันจะกินหมดทีเดียวเลยเหรอ1
โอ้โห
2 3ไป ฮึบฮึบเอาอีก เก่งมากอ้าวตะกี้ชีสเยอะชีสเยอะเกิน
ไป
อุ้ย
เราจะทำสำเร็จไหมคิดว่า
อุ้ยอุ้ยลืม
เราไม่ได้ทำเลยนะ challenge อะ
อุ้ยแต่ตะกี้ลืมเลยอ่ะเราเผลอแวะไปหาไร่ข้าวโพดกัน
เดี๋ยวปลูกเองก็ได้ปะ
ไป
ไร่ข้าวโพดนี่ใช่ไหมที่เป็นไร่ข้าวโพด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไปไร่ข้าวโพดใช่ร้านนี้ป่ะคะ
ใช่ครับ นี่ดูไร่ข้าวโพด
ใช่
อ๋อไม่บอกก็รู้นะคะจริงๆคำใบ้นี่ง่ายมากร้านหมี่ข้าวโพดอีกร้านที่ใครมาจ๊อดแฟร์ต้องโดนนะคะเป็นร้านที่หอมมาแต่ไกลเลยการนึ่งข้าวโพดของเขานี่ถือว่าระดับสุดๆเลยนะพอเอามาใส่ถ้วยนะคะหลังจากนั้นทุกคนต้องระวังให้ดีเพราะมันจะยืดแบบนี้
ข้าวโพด
โอ้ยจะยืดได้ถึงไหน
โอ้แล้วก็คลุกกับทาโร่อบกรอบรสหมึกย่าง Hot and Spicy อีกหนึ่งไหนมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ ทำแล้วทำแล้ว
เธอเขาไปต่อไม่ได้แล้ว
ไปต่อ
นี่ก้าวแรกไม่เป็นไรเป็น
ก้าวต่อไป
ก้าวต่อไป
เห็นไหม
เป็นอะไรอ่ะ
เธอทำไงดีอ่ะ
<chuckles> หยุดก่อน
โอเคเขากัดนะ
หนุบหนับหนุบหนับ
คือมันมีความเป็นแบบเหมือนคอนเฟกเลยอะแล้วมันก็มีกลิ่นปลาหมึก ปกติถ้าเรากินอะมันก็จะเป็นข้าวโพดหวานๆหอมเนย แล้วก็ชีสเค็มๆนัวๆใช่ไหม แต่พอเพิ่มทาโร่อบกรอบรสหมึกย่าง hot and spicy เข้าไป คือแบบเสริมรสชาติ อร่อยมาก มาค่ะด้วยเถอะหนึ่งสองไป
อุ้ย อืม เข้ากันอยู่นะน่าความแบบข้าวโพดหวานๆแล้วก็ชีสเค็มๆนิดๆส่วนนี่ทาโร่อบกรอบรสหมึกย่าง hot and spicy คือได้ความแบบเผ็ดๆเข้ามาแล้วได้ความกรุบกรอบเข้ามาอีก
อร่อยมาก
เมนูใหม่ที่ลงตัว เรียกว่าวันนี้ทั้งเหนื่อย ทั้งอิ่ม ทั้งสนุก เรียกว่าครบทุกอย่าง
จริง
แถม mission เรา complete ด้วย
เราเก่งอยู่นะ
โอ้สำหรับใครที่อยากมาจ๊อดแฟร์นะคะ เปิดตั้งแต่กี่โมง
5 โมงถึงเที่ยงคืนเลยค่ะ อยู่แถวแถวเซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ สังเกตปราสาทไว้เลย
ของกินเยอะมาก แล้วใครมีร้านเด็ดๆอีก คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะเผื่อเราแบบมาอีกแล้วก็มาตะลุยกินกันต่อ
นอกจากโซนอาหารก็จะมีโซนเสื้อผ้าด้วยนะ สมมติกินกินอยู่ไปเดินย่อย
เอ้ยได้เหมือนกัน เห็นไหมเดินกินจนทาโร่อบกรอบรสหมึกย่าง hot and spicy นี่คือหมดเกลี้ยง
หมดเกลี้ยง
เขากินคนไม่ได้เขาไม่ได้กินคนเดียวเธอกินด้วย
มันจะไม่หมดได้ไง เพราะว่าเราเอาไป mix กับนั่นกับนี่
อืมใช่บอกเลยว่าทุกเมนูนี่คือแบบเยี่ยมสุดๆ เดี๋ยวก่อนกลับเขาจะไปหาที่แวะซื้อก่อนแล้วรู้ไหมซื้อได้ที่ไหน
เซเว่นอีเลฟเว่นแน่นอนอยู่แล้ว
เก่งสุดๆ งั้นเดี๋ยวพวกเราสองคนขอตัวกลับบ้านไปพักผ่อนกันนะคะทุกคนตอนนี้อิ่มท้องแล้วแยกย้าย
อิ่ม บาย
ไม่ไหวแล้ว